ครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับในเช้าวันใหม่ที่ พระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรในชีวิตของเราตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ ถ้าย้อนกลับไปนะครับในต้นปีที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับในวันนี้ก็ปลายปี แล้วนะครับจะเข้าสู่ เดือนธันวาแล้วนะครับอาทิตย์หน้าก็ไม่ใช่อาทิตย์หน้าพรุ่งนี้ก็ เดือนธันวาแล้วนะครับเวลาค่อนข้างเร็วมากเลยทีเดียวนะครับ บอกมีคนไข้คนหนึ่ง เขากลับมาหาคุณหมอแล้วก็บอกว่าคุณหมอ หนูทำตามอย่างที่คุณหมอบอกแต่แล้วก็ไม่เห็นดีขึ้นเลย คือคุณหมอแนะนำว่า ถ้ามีปัญหาหรือมีอะไรเนี่ย ก็ให้ทำให้มองไปที่โล่งๆนะครับจะได้สบายใจ เขาก็เลยกลับมาหาคุณหมอว่า คุณหมอ หนูมองไปที่โล่งๆแล้วไม่เห็นสบายใจเลย คุณหมอก็ถามว่า คุณมองอะไรอยู่ เขาบอกมองไปที่กระเป๋าตังค์มันโล่งมากก็เลยไม่สบายใจนะครับก็ เล็กๆนะครับสำหรับในเช้าวันนี้ที่อยาก จะมาหนุนใจในหัวข้อซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องราวกี่ ในหัวข้อในเช้าวันนี้นะครับที่จะพูดถึงก็คือ คืนดี คืนดีกันนะ นะครับเราอ่านพร้อมกันดีไหมครับสองสาม ครับ คำคำนี้นะครับส่วนใหญ่จะจะ เขาเขาเรียกสมัยก่อนเนี่ยคนที่จะพูดคำคำนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ผิด แล้วจะมาพูดกับคนที่ คนที่ถูกนะว่าคืนดีกันนะ แต่ในสมัยเนี่ยแทบแบบ คนที่ถูกเนี่ยแทบบางคนจะเป็นคนที่พูด <laughs> ว่าให้กับให้ไปขอร้องคืนดีกับคนที่คนที่ผิดด้วยซ้ำไป นะครับสมัยที่ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มากมายนะบางทีคนที่ ผิดเองก็อาจจะไม่รู้สึกตัวว่าผิด ก็เลยกลายเป็นว่าคนที่คนที่เขาเรียกอะไร ถูกเนี่ย เวลา บางครั้งเราไปเจอบางคนที่พูดเก่งๆนะครับคุยเก่งๆเนี่ยเขาจะ พูดจนกลายเป็นคนที่ถูกเนี่ยกลายเป็นผิดได้โดยเฉพาะอาชีพของความเป็นทนายใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ยก็ เป็นคำที่ อาจจะเกิดขึ้น ในชีวิตของเรา บ่อยๆนะครับจริงๆแล้วถ้าพูดถึงคำว่าคืนดีนะครับมันเป็น มันต้องมีเหตุใช่ไหมครับต้องมีเหตุที่ทำให้ เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความรู้สึกในความสัมพันธ์ร่วมกันนะครับความผูกพันความรักที่มีต่อกันมีให้กันมันถูก ทำลาย นะครับทิ้งด้วยอะไรบางอย่างหรือเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นถึงทำให้เกิด การคืนดีกันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ อันนั้นในชีวิตของเราเนี่ยถามว่า ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา เกือบปีหนึ่งแล้วเนี่ย เราเคยนับในสิ่งที่เรา ทำผิดไหมครับหรือนับในสิ่งที่เราทำถูกมีไหมครับ อันไหนเยอะกว่าครับ หลายหลายครั้งเราเมื่อเรานับลองลองนับดูหลายๆครั้งมันเป็นเรื่องที่ การทำผิดเนี่ยเยอะกว่าหรือ อาจจะเสมอเท่าๆกัน ก็ได้หรือบางบางคนก็อาจจะทำ ทำสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ถูกต้องมากกว่านะครับอย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเกิดสิ่งที่เขาเรียกว่าผิดปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือก็ต้องมีการคืนดีกัน นะครับ ในการคืนดีกันก็เป็น จริงๆในคริสต์มาสในปีนี้นะครับเป็นหัวข้อของการคืนดีนะครับแล้วก็เป็นหัวข้อที่เราจะจัด คริสต์มาสตกแต่งคริสต์มาสในแผนกของเรานะครับในโรงพยาบาลของเราตามหัวข้อเหล่านี้คือเกี่ยวกับการคืนดีกันนะครับก็เลยเอามาแบ่งปันในเช้าวันนี้ด้วยกัน เมื่อพูดถึงการคืนดีก็แน่นอนครับเรามีคำถามในชีวิตของเรามากมายเกี่ยวกับการคืนดีตรงนั้นในในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เรื่องอะไรบ้างที่เกิดขึ้นมีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเราอย่างที่ผมบอกไปว่า สิ่งที่เราต้องบอกว่า ต้องยอมรับว่าในตลอดทั้งปีนี้มันก็มีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกหรือความคิดของเราเองที่เราทำผิดต่อ กันและกันในการที่จะต้องมีพันธกิจนี้เกิดขึ้นคือการคืนดีกัน การคืนดีกัน เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยสำหรับในการอยู่ด้วยกันซึ่งจะทำให้การงานต่างๆในแต่ละวัน นั้นผ่านไปอย่างราบรื่นแล้วก็ผ่านไปอย่างดีด้วยนะครับ คืนดีแรกเลยที่อยากจะให้มีโอกาสได้คิดก็คือ คืนดีกับตัวเองก่อน นะครับ การคืนดีกับตัวเองหมายความว่าอะไรหลายครั้งเราใช้ชีวิตเราเคยโกรธตัวเองไหมครับ เราเคยรู้สึกว่า ทำผิดอีกแล้วเหรอ หรือเราเคยซ้ำเติมตัวเองในบางในบางบางช่วงเวลาที่เราทำผิดไหมครับ อาจจะเคยเกิดขึ้นในสิ่งเหล่านี้ที่ในชีวิตของเราเองนะฮะตัวเราเองนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะ มีชีวิตที่รู้สึกว่าราบรื่นและมีความสุขได้มากขึ้น สิ่งสำคัญตัวเราเองนะครับต้องคืนดีกับตัวเองก่อน นะคืนดีกับความรู้สึกตัวเองเพื่อที่การทำงานของเราในแต่ละวันเนี่ยจะมีความสุขเกิดขึ้นได้ในแต่ละวันเพราะว่าถ้าเราไม่ถ้าเราไม่คืนดีกันเกิดขึ้นเราเราก็รู้ว่า ความหดหู่ในใจของเราจะเกิดขึ้น ความไม่พอใจในตัวเองเกิดขึ้นและเวลาที่เรามีปัญหาอะไรต่างเกิดขึ้นขึ้นมาเราก็จะโทษตัวเองว่าผิดอีกแล้วเหรอ เกิดขึ้นอีกแล้วเหรอนะครับซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตของตัวเราเองเราจะถ้าเรามองที่ตัวเรานะครับดังนั้นขอให้เราคืนดีกับตัวเองโดยการยอมรับสำหรับในสิ่งที่เกิดขึ้นและแก้ไขสำหรับในปัญหาต่างที่เกิดขึ้นกับเราเพื่อที่การคืนดีเนี่ยจะทำให้เราจิตใจของเราเองเนี่ยจะได้สดใสในการใช้ชีวิตแต่ละวันและคืนดีที่สองคือการคืนดีกับ คนรอบข้าง เอ่อเรื่องเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับการคืนดีกับคนรอบข้างเพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยโดยเฉพาะในการอยู่ในแผนกเดียวกันเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เกิดการคืนดีกันเกิดขึ้นงานของเราในแต่ละวันเนี่ยอาจจะมีความรู้สึก ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเราจะแบกความรู้สึกแบกการมองหน้ากันในแต่ละวันที่ ความความรู้สึกที่เข้ามาอยู่ในใจลึกๆนะครับ ดังนั้นการคืนดีการไม่คืนดีกันเนี่ยอาจจะมีผลกระทบหลายอย่างที่เกิดขึ้นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็ไม่ได้เต็มที่ไม่ได้ออกมาจากใจของเราการช่วยเหลือบางทีก็กลายเป็นความรู้สึกแกล้งกันมากกว่าการที่จะช่วยเหลือกันอันถ้าเราก็คืนดีกันอาจจะเกิดจากหัวใจที่จริงใจในการช่วยเหลือกันและทำให้การช่วยเหลือกันนั้นมีผลที่ดีในการทำงาน นะครับผลต่อกันและกัน และแน่นอนครับ ความเป็นทีมก็ จะแข็งแกร่งมากขึ้นเมื่อเรามีการคืนดีกัน และการคืนดีที่สามก็คือคืนดีกับพระเจ้า และเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยสำหรับในการคืนดีกันกับพระเจ้า เพราะว่าพระคัมภีร์ก็พูดถึง เรื่องเรื่องนึงเกี่ยวกับความรักบอกว่าถ้าเรารักคนที่เรามองเห็นไม่ได้เนี่ยเราจะรักพระเจ้าที่เรามองไม่เห็นเนี่ยได้อย่างไร ดังนั้นการคืนดีกันก็เช่นเดียวกันถ้าเราคืนดีกับคนที่มองเห็นไม่ได้เราไม่สามารถคืนดีกับพระเจ้าที่เรามองไม่ไม่ได้ จริงๆขั้นตอนจริงๆต้องคืนดีกันกับพระเจ้าก่อนแล้วความสัมพันธ์ความรัก การคืนดีกับตัวเองการคืนดีกับคนรอบรอบข้างเนี่ยจะตามมาแต่เนื่องจากด้วยชีวิตของเราเนี่ย เราอยู่กับสิ่งที่มองเห็นมากกว่าเราตัดสินใจกับสิ่งที่มองเห็นมากกว่าก็เลยทำให้ว่า เราเองต้องใช้ชีวิตกับสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ย แทบจะในทุกๆเรื่องเลยดังนั้นสิ่งที่จำเป็นเราอย่าลืมที่จะคืนดีกันและกันการคืนดีกับกับพระเจ้าจริงๆ ทำไมเราต้องคืนดีกันกับพระเจ้า เหตุ เหตุอะไรที่ทำให้เราแตกแยกกับพระเจ้าเหตุอะไรที่ทำให้เรา มี เหตุที่ทำให้เราต้องคืนดี หลายครั้งแล้วที่ได้มีโอกาสได้พูดถึงเรื่องนี้ก็คือเรื่องของความ การทรงสร้างของพระเจ้าในชีวิตของเราวัตถุประสงค์ในชีวิตของเราที่เรามาอยู่บนโลกใบนี้เพื่ออะไร นะครับในพระวจนะคำของพระเจ้าได้พูดถึงอย่างชัดเจนว่า พระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างในชีวิตของเราและพระเจ้าเมื่อสร้างเรามาขึ้นมาเนี่ย พระคัมภีร์พูดถึงใน ข้อแรกนะครับตอนที่พระเจ้า สร้างเราเนี่ยบอกว่าพระเจ้าได้ทรงสร้าง อาดัมและเอวาในการทรงสร้างของพระเจ้าเนี่ย ขณะที่อยู่ในสวนเอเดน มีความสุขมีสันติสุขและความชื่นชมยินดีไม่มีความผิดบาปใดๆที่อยู่ในนั้น ไม่ต้องคืนดีกันเพราะมีความบริสุทธิ์อยู่ในนั้นไม่มีความผิดบาปใดๆไม่มีความผิดใดๆเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น ก็เลยทำให้ ทั้ง อาดัมและเอวาใช้ชีวิตอยู่กับพระเจ้ามีความผูกพันมีความสัมพันธ์ที่ดีและมีสันติสุขอยู่ในชีวิตจิตใจของเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จริงๆถ้าเราเราย้อนกลับไปจริงๆในชีวิตของเราเอง หลายครั้งเราต้องการอะไรบางอย่างเราเราวางแผนหรือว่าเป้าหมายของเราบางอย่างในชีวิตของเรา และเราคิดว่า ถ้าเราทำสิ่งนี้ได้ พอละเราจะมีความสุขละ สมมุติถ้าเรามีบ้านหลังมีมีบ้านมีรถมี สวนมีพื้นที่ที่เราใช้ชีวิตประจำวันได้ที่เราชอบเนี่ยพอละเราไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับหลายหลายครั้งที่เราไปถึงจุดหมายตรงที่เราตั้งไว้แล้ว ถามว่าเรามีความสุขไหมมีครับแต่ความสุขนั้นเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่ง พอเวลาผ่านไปมันมีความต้องการมีความจำเป็นเข้ามาเพิ่มขึ้นใน มีการเปลี่ยนแปลงทาง โลกนี้ที่กดดันเราให้เราทำอะไรบางอย่างที่มากกว่าที่เราได้ในในปัจจุบันนั้นนั่นหมายความว่าสิ่งที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยไม่ได้ตอบสนองต่อ สันติสุขที่แท้จริงหรือความต้องการที่แท้จริงที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยมีความสุขได้ ดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ อาดัมและเอวาอยู่ในสวนนี้มีแต่ความสุข แต่ ต่อมาก็คือเมื่อเขาทำผิดต่อพระเจ้าโดยการไม่เชื่อฟังในสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเขาบอกกับเขาว่าอย่ากินผลไม้ต้นนั้นที่พระเจ้าสั่งห้ามไว้แต่เมื่อเขาไปหยิบกินผลไม้ สรุปสั้นๆก็คือเขาทำผิดต่อพระเจ้าและถูก แยกออกจากพระเจ้า นะครับฉะนั้นพระเจ้า มนุษย์จึงมีความต้องการอยากจะมีความสุขในชีวิต และการไขว่คว้าหาความสุขเหล่านั้น เรา คิดว่า ตามความต้องการของเราแล้วจะมีความสุขได้ แต่เมื่อ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ตามมาก็คือเราไม่สามารถที่จะพยายามด้วยกำลังของเราเองได้เราพยายามแค่ไหน เราคิดว่า ถึงจุดหนึ่งที่เรามีความเป้าหมายเราประสบตามเป้าประสบความสำเร็จตามเป้าหมายแล้วเราได้รับในสิ่งที่เราต้องการแล้วเราจะมีความสุขแต่พอไปถึงจุดหนึ่งมันก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามามีอะไร เรื่องราวใหม่ๆเข้ามาอีกก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ยังขาดอีก ดังนั้นไม่ไม่ไม่มีอะไรที่ในโลกนี้สามารถเติมเต็มในความสุขตรงนั้นของเราได้ ดังนั้น สิ่งที่ มนุษย์เราจะมีความสุขได้อย่างไรล่ะ นะพระวจนะคำของพระเจ้าก็ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อเราไม่สามารถที่จะค้นพบ ความสุขหรือสันติสุขที่แท้จริงในชีวิตด้วยตัวเองได้ พระเจ้าเป็นผู้สร้างชีวิตของเราขึ้นมาพระองค์รู้ดีว่าวิธีการใด ที่จะทำให้เราเองมีสันติสุขที่แท้จริงและความสุขที่แท้จริงในชีวิตได้ พระเจ้าจึงเสนอให้เรามีทางเลือก พระเจ้าจึงมอบทางเลือกให้กับเราทั้งหลายทุกคนที่เราจะมีกลับมามีความสัมพันธ์เพื่อที่จะมีความสุขที่แท้จริงในชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่งได้ เพราะเราพยายามด้วยกำลังของเราเองแล้ว เราอยากได้สิ่งนี้เราได้มาแล้วแต่เรามีความสุขแค่ช่วงเวลาหนึ่งเราก็ขาดความสุขอีกเราต้องการมากขึ้นอีกเพิ่มขึ้นอีก ดังนั้นแสดงว่า สิ่งที่เราต้องการ ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงดังนั้นผู้ที่สร้างเราครับ จะรู้ว่าเรา จะมีความสุขได้อย่างไร จึงให้ทางเลือกแก่เราในการที่จะมีความสุขได้ขณะที่เราอยู่บนโลกนี้นะครับคือพระเยซูคริสต์ เมื่อ สองพัน กว่าปีแล้วพระองค์บอกเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครไปถึงพระเจ้าได้นอกจากจากมาทางเรา ไม่มีความผูกพันความสัมพันธ์หรือ การคืนดีกันกับพระเจ้าได้ทางอื่นเลย นอกจากทางพระเยซูคริสต์พระองค์ทรง เป็นเหมือน ผู้ที่จะ คนกลางที่จะทำให้เรามีความ เชื่อมความสัมพันธ์เราระหว่างพระเจ้าได้เพราะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้บริสุทธิ์ ผู้ที่บริสุทธิ์และทรงมาไถ่เราทั้งหลายโดยเสียสละชีวิตของพระองค์เองเพื่อเราดังนั้น ความรักของพระเจ้าที่ผ่านพระเยซูคริสต์เนี่ย จึงทำให้เราเองที่เป็นคนบาป เมื่อเรารู้จักพระเจ้าเชื่อในพระเจ้าเราจะได้รับการชำระจากความผิดบาปเหล่านั้นออกไป และความผิดบาปนี่แหละที่ทำให้เราเอง ขาดความสุขในชีวิตที่แท้จริง ดังนั้นพระเจ้าจึงรู้ว่าเราต้องการอะไรจริงๆจึงมอบทางเลือกนี้ให้กับเราทั้งหลายผู้ที่เลือกทางนี้พระองค์บอกว่า จะมีความสุขและสันติสุขที่แท้จริงในชีวิตที่เกิดขึ้นที่เรากำลังต้องการ ความสุขนั้นมันมาจากที่ไหน แต่พระคัมภีร์ก็บอกไว้ชัดเจนว่าพระองค์ทรงเป็นทางนั้นที่จะทำให้เราเองกลับไปสู่ความสุขความผูกพันความสัมพันธ์ตามเป้าหมายตามพระประสงค์ของพระเจ้าที่พระองค์ต้องการที่จะสร้างเรามาทุกวันนี้ได้ ดังนั้น การคืนดีความหมายในของ อย่างแรกก็คือการที่จะได้คืนดีกันกับพระเจ้า ทางพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ทรงเป็นทางเลือกให้กับเราที่เราจะยอมรับว่า อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่า ตั้งแต่ต้นว่า ในตลอดทั้งปีเนี่ย ไม่มีใครเลยไม่ไม่ไม่เคยทำผิด เรามีความผิดต่างๆมากมายและบางบางครั้งเราก็ผิดมากกว่าถูกอีก ดังนั้นความผิดเหล่านี้จะได้รับการชำระให้สะอาดได้รับการ ลบล้างความผิดนี้ได้โดยการพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ทรงเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์และมาไถ่เราบนไม้กางเขน และ เราจะใช้ชีวิตในปีใหม่ต่อๆไปได้อย่างมีความสุขได้โดยการมีโอกาสรู้จักกับพระเจ้าให้พระองค์ทรงเข้ามาเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะ รู้จักมีกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ผู้ที่จะสามารถที่ประทาน ความสุขและสันติสุขที่แท้จริงให้กับเราได้ นะครับดังนั้นอย่าลืมที่จะคืนดี กับตัวเอง มีอะไร ที่เรารู้สึกว่าเราโกรธตัวเองเราไม่ชอบตัวเองในด้านไหน นะครับ อย่าลืมที่จะคืนดีกับตัวเองคืนดีกับผู้อื่น นะครับคนรอบข้าง ที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยในทุกๆวันเพราะว่าคนรอบข้างเนี่ยบางบางบางคนเรา จะมีโอกาสได้คืนดีแต่บางคนเราไม่มีโอกาสได้คืนดีกับเขา นะครับเพราะว่าถ้าเรื่องมันเกิดขึ้นจากสถานที่ที่เราไปนานๆทีเราก็ คงแบบไม่มีโอกาสได้กลับไปแล้วก็เจอเขาในในช่วงสถานที่นั้นและก็เวลาเดียวกัน อันการคืนดีกันก็ถ้ายิ่งเร็วก็ยิ่งดีก็ยิ่งทำให้เราเองสบายใจแล้วก็มีความสุขในชีวิตและที่สำคัญที่สุดก็คือการคืนดีกันกับพระเจ้า ผู้ที่สร้างเราขึ้นมานะครับพระองค์ทรงเป็นผู้ที่บริสุทธิ์นะเมื่อเรามีความผิดบาปหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเองมีความผิดอยู่ก็ขอให้เรามีโอกาสได้ มีทางเลือกนี้ให้กับเราที่เราจะ ยอมรับว่าเราเอง ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองให้อยู่อย่างชีวิตที่บริสุทธิ์ได้ในทุกๆวัน ให้พระเจ้ามาช่วยเราชำระความผิดบาปในตลอดที่ผ่านมาและวันนี้ที่พระเจ้าจะอยู่กับเราและเสริมกำลังให้กับเราที่เราจะทำในทุกๆวันต่อไปด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าที่จะมีชัยต่อ สิ่งที่ผิด แล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกมากขึ้นมากขึ้นในชีวิตของเรานะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนสำหรับในการทำงานด้วยกันที่เราจะคืนดีกัน กับตัวเองกับเพื่อนบ้านกับคนอื่นแล้วก็กับข้าพเจ้าด้วยกันอธิษฐานด้วยกันนะครับ ก็ได้พระเจ้าขอบคุณพระองค์ ในชีวิตของเราที่พระเจ้าได้ทรงโปรดนำและอวยพระพร แล้วก็สร้างเราขึ้นมา ในตลอดเวลาที่ผ่านมา พระองค์ได้ทรงดูแลและอวยพระพรในชีวิตของเราเสมอ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเองทำผิดต่อพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดการกระทำหรือคำพูด ขอพระเจ้าทรงโปรดยกโทษให้กับเรา ที่เราทำผิดต่อผู้ที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาในโลกใบนี้ด้วยขอพระเจ้าชำระเรา ให้สะอาด และโปรดทรงอวยพรชีวิตของเราใหม่ให้เป็นชีวิตที่ จะได้เดินกับพระองค์มีความผูกพันมีความสัมพันธ์ที่ดีในทุกๆวัน ที่เราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพร ที่เราเอง จะได้รู้จักพระองค์มากขึ้นผ่านทางการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ขอพระเจ้าทรงโปรดดูแลและอวยพระพรในหน้าที่การงานของเราแต่ละคนในชีวิตส่วนตัวครอบครัวและในทุกๆด้านต่อไปที่พระเจ้าจะทำให้ชีวิตของเรานั้นราบรื่นในขณะที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ อธิษฐานด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับ พระเจ้าเป็นความ รัก พระเจ้าใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรัก นั้นใหญ่หลวง เปรียบห่วงน้ำ กระแสชน ฟองลาง ดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน ครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ